รู้ให้ไวดูก่อนใคร กด subscribe ข่าวช่อง แปด
เรื่องพระดอน
หืมพระดอน
พระดอนยังหายอยู่
ยังหาไม่เจอใช่ไหม
กับตังสามแสนนะนะ
สามแสน
เออ
อืม
ปลิวไปด้วยเลยประเด็นสำคัญก็คือหมายจับออกเรื่อยๆต่อให้บางคดีจะถูกยอมความเจรจาไกล่เกลี่ยกันไปแล้วเรียบร้อยนะแต่ว่าหมายจับก็ยังโผล่มาเป็นทอดเป็นทอดเป็นทอดและสิ่งที่เกิดขึ้นคือบางคดีกำลังจะหมดอายุความโดยเฉพาะเช็คเด้ง
ค่ะ อืม เออ
สิบห้ากันยาซึ่งก่อนหน้าที่จะเป็นข่าวดังพระดอนก็มีที่อยู่หลักแหล่งคำถามคือทำไมไม่จับตั้งแต่ตอนนั้น
หาตัวกันไม่เจอหรือยังไง
ตอนนี้หาไม่เจอแล้วค่ะแล้วยิ่งหลังจากที่ตอนนี้ทุกคนจับตาดูอยู่นะคะว่าพระดอนเอาตังไปสามแสนตอนนี้สามแสนยังอยู่ไหมหรือใช้หมดแล้วและไหนจะเรื่องการตรวจสอบกาโตะอีกกับเงินหกแสนที่เอาของทางวัดไปอ่ะถึงจะคืนแล้วก็ตามนะคะเดี๋ยวเขาจะต้องไปดูอีกทีนึงว่าไอ้สิ่งที่คืนเนี่ยคืนแล้วก็หยิบยืมในฐานะตอนที่เป็นรักษาการเจ้าอาวาสแล้วแต่งตั้งถูกต้องไหมถ้าสมมติแต่งตั้งถูกต้องอันนี้ผิดหนึ่งสี่เจ็ดแน่นอนคือเบียดบังยักยอกเงินของวัดไปใช้โดยพลการมาเป็นทรัพย์สินส่วนตัวนะคะแต่ถ้าไม่มีใบแต่งตั้งเป็นพระลูกวัดเฉยๆอันนี้อาจจะเอาเรื่องกันไม่ได้แต่ยังมีเรื่องของการฟ้องร้องดำเนินคดีเกี่ยวกับยักยอกเงินได้เหมือนกันต้องดูว่าใครเป็นเจ้าทุกข์นะคะซึ่งเอาเป็นว่าเรื่องนี้เรายังคงสงสัยอย่างการเปิดประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ว่าพระดอนเป็นคนกลางจะเอาเงินสามแสนไปปิดปากนักข่าวอย่างทางด้านคุณยุทธนาแต่งวงนายกสมาคมสื่อมวลชน จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็คุณไพฑูรย์อินทศิลาประธานศูนย์ข่าวนครยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ออกมาบอกแล้วนะคะว่าไม่เกี่ยวข้องและไม่เคยรับตังค์ได้รับการติดต่อมาจริงแต่ปฏิเสธเลยเพราะตัวเองเป็นนักข่าวมันผิดจรรยาบรรณสื่อ ทุกวันนี้ก็อยากจะเจอพระดอนเหมือนกันว่าพระดอนอยู่ไหนนะคะส่วนอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวค่ะเราตามความเคลื่อนไหวเมื่อวานนี้หน่อยที่วัดบุพารามวรวิหารกรุงเทพเนี่ยนะคะเมื่อวานนี้พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วผู้บังคับการป้องกันปราบปรามค่ะพร้อมกับคณะพนักงานสอบสวนบกปปปค่ะ ไปสอบปากคำพระราชวรยาหรือว่าบรรจบตาทีเป็นเจ้าอาวาสวัดบุพารามวรวิหารสอบถามเรื่องข้อเท็จจริงการแต่งตั้งกาโตะเนี่ยแหละในสมัยที่เป็นพระ ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการมีเอกสารไหมว่าเป็นรักษาการเจ้าอาวาสสอบปากคำอยู่หนึ่งชั่วโมงค่ะพร้อมกับตรวจสอบหลักฐานการแต่งตั้งยังไม่พบหลักฐานตามขั้นตอน ซึ่งเจ้าอาวาสก็ให้ความร่วมมืออย่างดีนะคะส่วนสาเหตุที่ตำรวจให้ความสำคัญเรื่องการแต่งตั้งอดีตพระกาโตะเพราะว่าต้องดูนะคะมันมีข้อกฎหมายบังคับสมมุติว่าเป็นรักษาการจริงๆก็ถือว่าเป็นเจ้าพนักงานของรัฐกฎหมายเล่นงานได้เลยมาตราหนึ่งสี่เจ็ดนะคะแต่จะเป็นหรือไม่เป็นก็มีความผิดอยู่ซึ่งวันนี้ค่ะเดี๋ยวตามต่อนะวันนี้จะเสนอต่อพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเสนอแนวทางการทำคดีและเส้นทางการเงินด้วยไล่ไปตั้งแต่ช่วงที่กาโตะเริ่มเป็นพระก็คือสองปีก่อน มีเอาเงินไปใช้อะไรบ้างตอนนี้เบื้องต้นกระแสข่าวมาแล้วนะคะมันไม่ใช่แค่หกแสน
อืม อา
กาโตะเคยหยิบยืมเงินวัดไปใช้โดยไม่มีที่มาที่ไป มากกว่าหกแสนแล้วนะคะแต่จะเท่าไหร่ตำรวจยังไม่เปิดเผยค่ะ
โอ้โฮ
แม่จากคดีสาวตอง
อืม
ไปเกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์บนสันเขื่อนเท่านั้นละลามไปทุกอย่างเลยนี่
จริง
เออ
ต้องสังคายนายกใหญ่เลยนะ
นะ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม